สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม วันนี้เราอยู่เกม Black Desert Online กันนะคะ โดยที่วันนี้แม่บ้านจะพามาทำ quest กิจกรรมของหาดเธอร์เมียนนะคะ ก็ใครยังไม่มีชุดว่ายน้ำหรือว่าชุดบิกินี่นะคะ ก็มาทำ quest ไปพร้อมกันเลยนะ มันเป็น quest รายวันนะคะ ก็เดี๋ยวแม่บ้านจะพาไปทำให้ดูนะ ซึ่งโอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันก่อนเลยนะคะ ก็อันดับแรกนะเราจะต้องทำ quest เอาเหรียญสีทองทองก่อนนะคะ เพราะว่าเหรียญสีทองอันเนี้ยมันจะเอาไปแลกของทำ quest ของเหรียญตราสัญลักษณ์อีกทีนึง ซึ่งเหรียญตราสัญลักษณ์อันนั้นน่ะเราถึงจะสามารถเอาไปแลกของได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวแม่บ้านก็จะขึ้นรูปบิกินี่ชุดว่ายน้ำให้ดูแล้วก็ให้ดูของในตารางด้วยนะจ๊ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยว เริ่มจากตรงนี้ก่อนละกัน ก็รับ quest นะคะ ไหม ก็ quest นี้นะคะจะให้เราเก็บวัชพืช ซึ่งแม่บ้านเตรียมมาแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้เตรียมมาก็วิ่งออกไปเก็บตรงข้างนอกได้เลยนะคะ ข้างนอกตรงนี้เองนะไม่ไกล โอเคได้แล้ว1เหรียญ อยู่ในหาก่อนนี่เหรียญตาเธอร์เมียนนะคะ เป็นเหรียญขอเรียกสั้นๆว่าเหรียญสีทองนะคะ แล้วก็มี quest กับคนนี้อีก จะให้เราไปคุยตรงนั้นตรงนี้ อธิบายไม่ถูก หรือว่าจะกดดูก็ได้นะคะมามันก็จะมีแสงแบบนี้ เดี๋ยวลองคุยตรงนี้ก่อน ยังไม่ได้ quest แล้วก็มีตรงนี้ ยังไม่ได้ มันจะมี3จุดนะคะ จุดหนึ่งคือตรงนู้น อันนี้แหละ ต้องอันนี้แหละ ได้ quest แล้วค่ะ โอเค โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปด้านซ้ายนะ มาตรงปราสาททรายนะคะ แล้วก็วิ่งตรงมาทางนี้ ก็คุย กับคนนี้เลย NPC คนนี้นะคะ รับ quest เขาก็จะให้เรา ไปคุย NPC อีกเช่นกันนะคะ ก็วิ่งไปเลย เสร็จแล้ว แต่ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวขอดูก่อน นี่นะคะ เห็นไหมเหรียญมันจะคนละอย่างกัน เหรียญนี้นะคะที่จะใช้ นี้ก็ทำไปได้เลยนะคะ แล้วเห็นไหมคะว่าเขาจะให้ผลไม้เรามานะ แต่ว่าเราก็ต้องใช้เหรียญสีทองเพื่อแลกนะคะ ไม่งั้นไม่สามารถ นี้ได้นะ กดก่อน ต้องมาปา ไปปาไม่โดน ทำไมเล็งดีๆ ได้แล้ว โอเค ก็จะเลือกอันไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ อันนี้เดี๋ยวขอเลือกเป็นคาเฟ่องุ่นพิเศษ โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็ได้มา quest แรกแล้ว นี่ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยววิ่งกลับไปคุยกับ NPC คนเดิมนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะวิ่งกลับไปนะคะ ให้วิ่งมาตรงนี้ น่าจะเห็นทุกคนแหละ ขวดแดงเบ้อเร่อเลย น้องคนนี้นะคะ คุยได้เลย ก็รับ quest มานี่ เหรียญที่2นะคะ เขาจะให้เราซื้อน้ำผลไม้นะคะ ขวดนี้นะคะ เตรียมตังกันมาด้วยนะทุกคน แล้วก็สนทนาส่งมอบ เรียบร้อยค่ะ ก็ประมาณนี้นะ ใครจะเรียงตามแม่บ้านหรือไม่เรียงก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าแม่บ้านก็จะทำเป็นไกด์วนลูปแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยววิ่งกลับไปส่ง quest ของคนนู้นกันก่อน อย่างไออันนี้นะคะ มันก็แลกมาครั้งหนึ่งก็จะใช้ได้ประมาณ10ครั้งนะ ถ้ามันลดครั้งละ1ก็คือแลกครั้งเดียว แล้วมันก็แต่มันก็ต้องใช้แลกใช่ไหมล่ะ โอเค ตอนนี้เราได้มาทั้งหมด2เหรียญแล้ว โอเคค่ะ เราก็วิ่งมาหา NPC ตัวนี้นะที่เหมือนโจรสลัดเนี่ย แล้วเราก็รับ quest เหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะให้เรา แลกปืนใหญ่แล้วก็แลกลูกมะพร้าวนะคะ ให้แลกครั้ง คือไงแลกครั้งหนึ่งนะ อย่าเพิ่งแบบไปกดแลกรัวๆนะ เปลืองเหรียญ แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งปืนใหญ่กัน ปกติของแม่บ้านจะชอบตั้งตรงนี้นะ ปืนใหญ่อยู่ไหนหาไม่เจอ นี่ มันบังคับให้ไปตั้งตรงนี้สินะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาตั้งปืนใหญ่ตรงนี้แทนนะคะ แต่จริงๆตรงเมื่อกี้ก็ตั้งได้นะ แต่แม่บ้านน่าจะแบบไปตั้งใกล้น้ำเกินอะไรประมาณนี้นะ บอกไม่ถูก โอเค พอเดี๋ยวเราตั้งปืนใหญ่เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ ลูกกระสุนเป็นลูกมะพร้าวนะ แต่ว่าอันเนี้ยตรงเนี้ยแม่บ้านลืมไปนะคะ ว่าเราควรจะใส่ลูกกระสุนแค่ครั้งละ1ลูกพอนะ อย่ายัดหมดเลยแบบแม่บ้านนะคะ เพราะว่าถ้าเรายิงโดนครั้งหนึ่งแล้วอ่ะมันก็จะไม่เปลืองลูกนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถเอาลูกมะพร้าวออกจาก ปืนใหญ่ได้นะ เพราะฉะนั้นใส่ทีละลูกแล้วก็ค่อยๆยิงนะคะ เพราะว่าบางทียิงทีเดียวมันก็ได้แล้วแบบใครแม่นๆนะคะ แต่ว่าแม่บ้านก็อาจจะไม่แม่นเท่าไหร่ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใส่หมดเลยนะ พอดีตอนนั้นแม่บ้านลืมอะกดมันมือไปหน่อยเข้าไปหมดเลย5ลูก <laughs> โอเคแค่ไงอันนี้ก็อย่าทำแบบแม่บ้านนะคะ ย้ำอีกทีนึงใส่ทีละลูกนะคะ จะได้ไม่เปลือง เพราะว่าเราแลกมาครั้งหนึ่งจะได้5ลูกใช่ไหม1เหรียญทองอ่ะ มันก็จะอยู่ได้แบบนานเลยนะคะ โอเค ก็แบบถ้าเกิดใครยิงแม่นๆนี่ก็ได้แบบวัน ละลูกเลยนะ โดนแล้ว โอเค จะเข็นมาแบบแม่บ้านก็ได้นะคะแต่ถ้าใครแม่นๆหน่อยเล็งง่ายๆก็ตรงนั้นเลยก็ได้แล้วแต่ โอเคเรียบร้อย ได้สกิดความทรงจำด้วยนะเนี่ย 1อัน ต่อไปแล้วก็วิ่งตามแม่บ้านบรรลุเนาะ ตรงท่าน้ำคุยกับ NPC ตัวนี้ เป็นนาคหรืออะไรเนี่ยผาผุปะ ก็จะมี quest เรื่องที่น่าขนลุกนะคะ แล้วก็ รับ quest มานะคะ quest เดียวนะ อีก2 quest มันไม่เกี่ยวกับเรา ทีนี้ก็จะต้องว่ายน้ำไปนะคะ ถ้าใครมีชุดว่ายน้ำหรือไงก็นั่นแหละ ใส่ซะจะได้ว่ายไวๆ ว่ายไปคุยกับตรงจุดนั้นนะคะ แล้วก็กลับมาส่งให้ NPC ก็จะได้เหรียญที่4ก็อย่าลืมรับ quest ด้วยนะคะทุกคน จุด quest แล้วก็ขับ quest ขากลับด้วยนะ พอรับ quest มานะคะ ก็ให้ดับลงไปข้างล่างนะ จะให้ไปคุยกับเนี่ยกล่อง อะไรสักอย่างกล่องคำราม โอเค เสร็จแล้วก็จะให้เราว่ายกลับไป ถึง NPC แล้ว โอเค เรื่องอาพาเฟ่องุ่นพิเศษเหมือนเดิม โอเค มี4เหรียญแล้ว ต่อไปค่ะ เหรียญที่5จะอยู่ตรงนี้ นี่นะ จะให้เรายิงปืน ซึ่งเราเสร็จแล้วเราต้องแลกปืนนะคะ ให้แลกกับตรงนี้นะ เห็นปะ สนทนากับสนามยิงปืนเธอร์เมียน นี่แลกเปลี่ยน ปืนสำหรับฝึก ได้ปืนมาแล้ว โอเค แล้วเราก็ยิง อย่าลืมบรรจุกระสุนด้วยนะทุกคน ใครเขามายืนบังแม่บ้านเนี่ย โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เหรียญที่5แล้ว ครบแล้วนะ เหรียญนี่ ไม่เจอ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยแล้วนะ ใครที่ไม่ได้เคยมาทำก็ ถ้าตรีเอาชุดบิกินี่ใช่ไหม ก็จะใช้เวลาประมาณทั้งหมด 6 วันนะคะ เพราะว่าได้วันละ5เหรียญนะ อันนี้คือทำครบ ทุก quest แล้วนะคิดว่า ถ้าว่าจำไม่ได้ว่ามันมีเยอะกว่านี้ไหม ไม่มีแล้วนะ โอเคค่ะ ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย